And then between forty hours after.
יואו, איזה מקסים הוא.
ขอบคุณจริงๆครับผมไม่อะไรไม่ต้องการอะไร
นี่หายที่ร้องไห้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนที่ออกไม่เป็นไร ใครอยากไป ดีใจแล้ว
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ยิ้มเลยครับ ดีใจมากแล้วก็ปลื้มใจมากที่เห็นหน้าตาของพวกเรา ยังมีมีความปลอดภัยแล้วก็ดูยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้นะครับเพราะว่า เป็นกังวลมาตั้งแต่เป็นเดือนละ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ
רק שנייה רגע, אסנת, טיפה כן? It's yours.
เจอกันนะเรากลับพร้อมกัน กลับพร้อมกันกลับพร้อมกัน ท่านท่านมารับกลับเลย